สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.4 ทุกคน พบกับคุณครูบูมกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ขึ้นหน่วยที่ 3 กันแล้วนะครับ ซึ่งหน่วยที่ 3 นี้เป็นหน่วยสุดท้ายของเทอมนี้กันแล้วนะ เราก็จะจบเทอมที่ 1 กันแล้วนะครับ และในหน่วยที่ 3 นั้นมีชื่อเรื่องว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ต โดยคุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับวิธีการใช้งานของอินเทอร์เน็ตอย่างไรให้ถูกต้องถูกวิธีนะครับ เพื่อความปลอดภัยของพวกเรา เพราะสมัยนี้มิจฉาชีพ หรือสื่อต่างๆ ที่ชักจูงในทางที่ผิดมันมีเยอะมากมาย จึงต้องมีการเรียนรู้ในเรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ถูกต้องนะครับ โดยหน่วยนี้จะมีทั้งหมด 2 หัวข้อได้แก่ หัวข้อที่ 1 อินเทอร์เน็ต และหัวข้อที่ 2 คือการประเมินความน่าเชื่อถือของการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยคำว่าอินเทอร์เน็ตนะครับนักเรียนคือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันเป็นจำนวนมากๆ ครอบคลุมไปทั่วทั้งโลกเลย สมมติเราอยู่ที่ประเทศไทยใช่ไหม เราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตสื่อสารกับคนรู้จักหรือเพื่อนที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งเลยก็ได้นะครับ โดยที่ไม่มีข้อจำกัดหรือติดขัดใด ๆ เลย และยังสามารถติดต่อกันได้ในทันทีอีกด้วยนะครับ โดยที่ไม่ต้องรออะไรเลย อีกทั้งยังสามารถใช้ค้นหาข้อมูลตามที่เราต้องการได้จากทั่วทุกมุมโลก โดยไม่มีข้อจำกัดใด ๆ เลยนะครับ ต่อมาเป็นประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตนั้น สามารถใช้ในการสื่อสารได้สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงแหล่งข้อมูลจำนวนมากได้นะครับ ทั้งใช้ในการส่ง Gmail เล่น Facebook หาข้อมูลทำรายได้จากการเล่นอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับ และอื่นๆอีกมากมายเลย อยู่ที่พวกเราจะใช้งานอย่างไรนั่นเอง รูปแบบของการสืบค้นข้อมูลนะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบได้แก่ รูปแบบแรก Index Directory นะครับ คือการสืบค้นข้อมูลต่างๆนะครับ ที่มีหัวข้อและมีหมวดหมู่ที่เขากำหนดมาให้ เราสามารถไปหาข้อมูลในแหล่งหมวดหมู่นั้นๆ ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องยุ่งยากในการค้นหา เช่นเว็บสนุกนะครับ เว็บสนุกเป็นเว็บข่าวเนาะ ก็จะมีการจัดหมวดหมู่ข่าวประเภทต่างๆ เอาไว้เลย ให้เราสามารถเข้าไปเลือกเป็นหมวดหมู่นั้นๆ เพื่อจะเข้าไปดูข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆได้เลยนะครับ มีการจัดไว้อย่างเป็นหมวดหมู่แล้วนะครับ และรูปแบบที่ 2 คือ Search Engine ซึ่งเป็นการสืบค้นข้อมูลโดยใช้บริการทางอินเทอร์เน็ต โดยระบุคำค้นหรือ keyword นะครับ เพื่อในการสืบค้นข้อมูลตามที่เราต้องการ ต่อมาเป็นขั้นตอนในการสืบค้นข้อมูลโดยใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยเว็บเบราว์เซอร์ที่เราจะรู้จักกันหลักๆก็คือ Microsoft Edge Google Chrome Safari และยังมีอื่นๆอีกมากมายนะครับ เช่น Firefox หรือ Opera อะไรพวกนี้นะครับ 2 เราจะเข้าไปสืบค้นข้อมูลเนาะ เราก็เปิดที่เว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา จากนั้นเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์เพื่อบริการสืบค้นข้อมูลของเรา โดยเราจะใช้ตัวหลักคือ Google นะครับ ซึ่งมีการใช้อย่างแพร่หลายในทั่วโลก จากนั้นเราก็ระบุคำค้นหรือ keyword ลงไปที่ช่องค้นหาเลยนะครับ แล้วกดค้นหาด้วย Google Google ก็จะค้นหาคำ keyword ของเรา หรือคำที่ใกล้เคียง keyword ของเรา เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราค้นหาไปนั่นเองครับ เช่นตัวอย่างนี้เลยนะครับ การค้นหาโดยใช้ keyword คำว่าขนมไทยก็จะมีเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับขนมไทยหรือวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับขนมไทยขึ้นมาให้เราเลือกอย่างมากมายเลยนะครับ เมื่อนักเรียนรู้จักวิธีการค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ เรามาดูข้อตกลงในการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ ขั้นที่ 1 ใช้ภาษาที่สุภาพเหมาะสมในการสนทนานะครับ เพื่อเป็นมารยาทในการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น 2 ไม่เผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมลงบนโลกอินเทอร์เน็ตโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะอาจจะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่น หรืออาจจะเป็นการผิดกฎหมายผิดพรบคอมพิวเตอร์ได้เลยนะ และอย่างที่ 3 คือเคารพสิทธิและข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น โดยเราไม่มีสิทธิ์นำข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นมาเผยแพร่ หรือนำมาใช้ประโยชน์โดยที่ไม่อ้างอิงแหล่งข้อมูลที่เรานำมานะครับ ซึ่งมันผิดมากๆเลยนะจำไว้นะครับนักเรียน นักเรียนครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ถูกต้องนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เนื้อหาด้านล่างเลยนะ และคุณครูฝากไปทำใบงานให้คุณครูด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ